สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้า มื้อนี้เป็นเมนูปลาจ้าพี่น้อง เป็นปลานิลใหญ่จ้าปลานิลสด ซื้อมาจากตลาดจ้า ว่าแต่เลิกงานจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ด ก้อยปลานิลใส่มะม่วงจ้าพี่น้อง เคยกินกันบ่จ้า ถ้าบ่เคยลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า เมนูนี้บอกว่าเด็ดมาก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าจ้าพี่น้อง สิได้รสชาติความเปรี้ยวของบักม่วงจ้า กินกับข้าวเหนียวนี่ล่องคอขนาดจ้าพี่น้อง ได้ปลามาแล้ว เอ่อ เราก็ไปล้างปลากันจ้า วิธีการล้างปลาบ่ให้อันคาวก็เอาเกลือใส่คือเก่าจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า หลังจากที่เราล้างเอ่อ เกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดมาเรียบร้อยแล้วจ้าปลา ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาอบจ้า ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันจ้าพี่น้อง ตัวใหญ่คักจ้า เต็มหม้อเลยพี่น้อง แอดมินสิใส่ไฟเอ่อ อุณหภูมิสองร้อยองศาเด้อจ้า สามสิบนาทีจ้า ช่วงที่เฮารออบปลาเฮาก็มาเตรียมเครื่องจ้าพี่น้อง สิมีหอมแดงจ้า พริกสดหั่น บักม่วงจ้า บักม่วงก็อ่าฝานจ้าเป็นชิ้น แบบนี้แหละจ้า หอมผักชี บักนาวจักสองซีกหน่อยจ้า บักม่วงเอ่อถ้าผู้ใดมีบักม่วงแก้ว หรือบักม่วงน้อยก็แนะนำให้ใส่บักม่วงแก้วหรือบักม่วงน้อยเด้อจ้า หน้านี้มันบ่แม่นหน้าบักม่วงเนาะมันบ่มีบักม่วงแก้วหรือบักม่วงน้อย แอดมินก็สิใส่บักม่วงอันโชคอันนั้นจ้า ก็สมอยู่แต่ว่าแห่งสมบ่แซ่บ ส่ำบักม่วงแก้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรอปลาสุกสิมาก้อยให้เบิ่งจ้าพี่น้อง สำหรับเครื่องปรุงรสจ้าพี่น้อง มีพริกป่นจ้า ข้าวคั่ว ชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าปรุงสุกจ้า ปลาสุกแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกัน อืม สุกพอดีจ้า เวลาที่แอดมินตั้งจ้าพี่น้อง สองร้อยองศาสามสิบนาทีเด้อจ้า สำหรับปลาสดๆจ้าพี่น้อง หลังจากได้ปลาอ่าสุกแล้วหลังจากปลาเฮาสุกแล้วเฮาสิไปแกะตัวเนื้อเด้อจ้า ไปแกะเนื้อกันจ้าบัดนี้ เนื้อปลาที่แกะแล้วจ้าพี่น้อง ตัวนึงได้ซ้ำนี่แหละจ้า สิมาก้อยกันจ้าบัดนี้ บีบบักนาวจ้าพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้าใส่พอมันหอมมีรสชาติ ตามด้วยเอ่อพริกป่นจ้า ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลาร้าจ้า ยี่ห้อนี้มันเข้มไม่ต้องใส่หลาย ขยำจ้า หอมข้าวคั่วคักจ้าพี่น้อง ใส่บักม่วงจ้า หอมแดง บักม่วงถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่ใส่เบิดเลยก็ได้จ้า พริกซอย ได้หลายเด้อจ้าพี่น้องตัวนึงพอใส่เครื่องเข้าไปแล้ว ตอนแรกว่ามันสิบ่อิ่มจ้า เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง ซิมรสเบิ่งจ้าบัดนี้ เติมปลาร้าอีกจ้า กับพริกป่น บ่ค่อยเผ็ด ใส่ข้าวคั่วเพิ่มอีกก็ได้ เอาเบิดเลยรส พอดีมันมีเครื่องเข้ามาจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงมันเลยต้องเติมอีก บีบบักนาวอีกจักหน่อยจ้า วิธีการปรุงรสนี่บ่ตายโตเลยจ้าพี่น้องขึ้นอยู่กับความชอบรสชาติแต่ละคนบ่คือกันจ้าความแซ่บ ไผมักเปรี้ยวก็บีบบักนาวหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าบักม่วงหน้านี้มันบ่ส้มจ้า ไผมักหวานก็เอาน้ำตาลมาเติมได้จ้าพี่น้อง ชิมเบิ่งใหม่จ้า อืมแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บคักจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้าพี่น้อง ใส่อันหอมผักชีจ้า คนให้เข้ากันจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้าไปจัดจานกันจ้าบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าก้อยปลานิลใส่บักม่วงจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าจ้า กับผักสดๆจ้าพี่น้องกับอันผักเกษตรก็แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ผักเกษตรหรือผักกระถินบ้านเฮานี่แหละจ้าแล้วก็กับสตอจ้า ถ้าเข้ากันคักก็แม่นกับผักเกษตรหรือสตอจ้าพี่น้อง น่ากินบ่จ้า เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้าพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งกันจ้าผู้ใดคิดเมนูกับข้าวแลงมื้อนี้บ่ออกจ้าพี่น้องท่านได้มีเมนูท่านได้มีแนวกิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกซับสไครบ์จ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวกันจ้าหิวข้าวแห้งคักมื้อนี้ สวัสดีจ้า